วันพีชฉบับคนแสดงใน Netflix คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะได้ทำ ทำไมอาจารย์โอดะถึงพูดแบบนั้น ลองมาฟังกันดีกว่า เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม คศสองพันยี่สิบสาม Netflix ได้โพสต์จดหมายจากอาจารย์โอดะ ซึ่งมีใจความสำคัญว่าวันพีชฉบับคนแสดงเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างอยู่นะ ทั้งเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรม เรื่องความเข้าใจในตัวละครต่างๆ ที่อาจมีมุมมองแตกต่างกัน ทำให้การประสานงานต่างๆเนี่ยลำบากมากเลย เมื่อดูจากอายุตัวเองแล้ว นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะนำเสนอเรื่องวันพีชฉบับคนแสดงออกไปสู่คนทั่วโลก และการทำแบบนั้นอาจารย์โอดะจะต้องเป็นคนควบคุมผลงานในตอนที่ตัวเองสามารถทำได้อยู่ ซึ่งทีมงานทุกคนเป็นคนที่รักวันพีชมาก พวกเขาพยายามทุ่มเททำให้ผลงานออกมาดีที่สุด และทีมงานก็ให้สัญญาว่าจะเปิดตัวก็ต่อเมื่ออาจารย์โอดะพึงพอใจแล้วเท่านั้น แล้วปิดท้ายด้วยว่ารอรับชมวันพีชฉบับคนแสดง แปด ตอนกันได้เลย เราจะออกเรือกันเร็วๆนี้ ใครเป็นแฟนวันพีชที่อยากดูฉบับคนแสดงก็คงดีใจไม่น้อย และก็มีแฟนๆที่เสียใจเช่นกัน เพราะกลัวว่าฉบับคนแสดงจะออกมาไม่ดี ซึ่งมันก็มีเหตุผลง่ายๆ เช่นเรื่อง Death Note สองพันสิบเจ็ด ของ Netflix ที่แอดค่อนข้างผิดหวังส่วนตัว ทั้งเรื่องที่แอลดูไม่ตรงกับต้นฉบับ ซึ่งเราคุ้นเคยกับตัวต้นฉบับไปแล้ว แล้วก็มีบุคลิกไม่ค่อยสุขุมเท่าไหร่ แล้วก็มีเรื่องของไลท์ที่ตอนแรกบุคลิกออกเป็นแนว loser หรือพวกขี้แพ้อะไรแบบนั้น ทำให้ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ จะสังเกตว่าพอ Netflix เอาไปทำใหม่ การตีความหมายต่างๆในตัวละครจะต่างไปจากเดิม ถ้ามันดีขึ้นคงไม่มีใครว่า แต่นี่มันแย่ลงจึงทำให้แต่ละเรื่องที่ทำออกมาไม่ได้ผลตอบรับดีสักเท่าไหร่ แต่เรื่องวันพีชเนี่ย อาจารย์โอดะเป็นคนคุมงานเอง เราก็คงไว้ใจได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ขอแนะนำว่าอย่าคาดหวังเยอะ เพราะฉบับคนแสดงเนี่ยก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง มันคงไม่เป็นไปดังที่เราหวังไว้ไปซะหมด สุดท้ายนี้ทุกคนรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ที่จะได้ดูวันพีชฉบับคนแสดงพิมพ์มาบอกแอดได้นะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดซับให้แอดหน่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย